เป็นพฤติกรรมของน้องหมาที่บ้านเราค่ะ น้องมีบุญอยู่กับเรามาห้าปีแล้วนะคะ เราไปเก็บน้องมาตั้งแต่น้องยังอายุประมาณสี่เดือน ตั้งแต่เป็นขี้เรื้อนจนกระทั่งรักษาหายหมดแล้ว ดูสิคะ ไปไปมามาเขาก็เลยกลายเป็น Golden เลยค่ะ แต่นิสัยที่น่าขำ เวลาเรากลับเข้าบ้านค่ะ เรามีสุนัขอยู่สามตัว มีบุญจะเป็นตัวเดียวค่ะ ที่วิ่งไปคาบของมา และของที่น้องคาบมานั้น คาบสิ่งนั้นสิ่งนี้มาทุกอย่างที่จะคาบได้ค่ะ น้องสองตัวเขาจะวิ่งไปหาเราที่ประตูจะถึงเราก่อน แต่มีบุญเขาจะช้ากว่าค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องไปควานหาสิ่งที่เขาจะคาบ บางทีคาบไม่ได้อะไรเขาก็เอามาให้ค่ะ ของเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกขนุนหรืออะไรนะคะ แต่ที่เขาคาบบ่อยมากก็คือนี่เลยค่ะ ไม้ ไม้นี้เป็นของโปรดของเขาค่ะคงจะเป็นเพราะว่าเขาคาบมาแล้ว เขาก็จะบอกเราได้ว่า เนี่ย กินได้นะ เอามาให้ จะได้มีอะไรกิน กลัวแม่จะอดตาย ดูสิคะ มาทำท่าแทะให้ดูค่ะ เขาจะแทะไม้ให้เราดู เพราะว่าถ้าเป็นของอื่น เขาก็จะแทะไม่ได้ค่ะ ไม้ชิ้นนี้เลยเป็นไม้โปรดของน้องบุญนะคะ จะคาบมาทุกครั้งที่เรากลับเข้าบ้านค่ะ แล้วเวลาเราจะไปหยิบกับไม้ที่อยู่ในปากของเขานะคะ เพราะกลัวเขาจะกลืนเข้าไปค่ะปรากฏน้องก็ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมที่จะคายไม้มาให้เรา เนี่ยเห็นเขาวางไว้อย่างนี้นะคะ พอเราจะไปจับปุ๊บนี่ เขาจะรีบ จับไม้คืนทันทีเลยค่ะ ก็เห็นนิสัยแบบนี้มานานแล้วนะคะ สังเกตอยู่ตลอดเลยว่า ทำยังไงนะจะเอาอะไรมาให้เขาดี ให้เป็นตุ๊กตาดีไหม เขาก็ไม่รับค่ะ ตุ๊กตาเขาจะไม่คาบไปให้เราเลยนะคะ เขาจะไม่หยิบเลยค่ะ ตุ๊กตา แต่ถ้าเป็นไม้ เนี่ยค่ะคาบมาแล้วก็จะมา ยิ่งเราตามถ่ายรูปดูเขานะคะ จะมาแทะให้ดูค่ะ แทะไปแทะมาเราก็ขอ ขอคืนไม้นะคะ ไม่ให้คาบ เพราะว่าเขาชอบไม้แผ่นนี้มากค่ะ คงจะเบานะคะ พอเราจะหยิบออกเท่านั้นนะคะ มือเขาก็จะประกบ เนี่ยค่ะ ตบไว้แบบนี้นะคะ ปากก็คาบคืนค่ะ
กัดไม่ได้
ไม่ยอมให้เราหยิบเลยนะคะ เราก็ไม่อยากดึงค่ะ เพราะว่ากลัวน้องจะเจ็บนะคะ ก็ให้เขากัดแล้วเราก็จับ
ขอ
จับไว้ค่ะว่า
ขอเหอะ
เขาจะยอมปล่อยไหม
ขอ
ให้เรามีน้ำหนักเท่านั้นเองนะคะ
ขอเหอะขอเหอะ
แต่ไม่ดึงไม่กระชากนะคะ สังเกตนะคะ จะให้ดูว่าฟันข้างล่างนะคะ เขางับไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยหรอกค่ะ นะ พอเราปล่อยมือเท่านั้นแหละค่ะ
แม่ขอแม่ขอแม่
เขาก็จะคาบคืนมาอย่างเดิมนะคะ จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันเลย บ้านใครก็คงจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ เราจะหยิบจากเขาได้ก็ต่อเมื่อเขาปล่อยแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็วางไว้ให้ในที่ที่เขาจะมาหยิบได้นะคะ ในเวลาที่ฉุกเฉินเวลาเรากลับมาค่ะ เขาจะมาตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่เขาเอาไม้มาวางไว้นะคะ เขาจะรู้เลยว่า จะได้ไม่ต้องไปหา บางทีหาอยู่นั่นแล้ว ไม่เจอน้องเข้าไปถึงก่อนแหละ นี่แหละค่ะ คือนิสัยของพี่บุญ สุนัขที่ถูกทิ้งตั้งแต่อายุสี่เดือน มาอยู่กับเรา เลี้ยงดูกันจนเป็นขวัญใจกันเลยค่ะ